สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบเจอกับน้องกาฟิลนะครับ เอารถเข้าใหม่มาฝากนะครับ กับเจ้า TOYOTA YARIS ตัวนี้บอกเลยว่าสภาพโคตรสวยเป็นตัว ATIV หนึ่งจุดสอง Sport โอ้โห สภาพบอกเลยว่าอย่างสวยนะครับ ได้ในส่วนของตัวรถปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวรถเป็นสีเทานะครับ เป็นสีออกเป็นเป็นออกออกเทาดำนะทุกคน ตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ด ปีนะครับ รถสภาพสวยๆเลยนะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์รับประกันโครงสร้างนะครับ ตัวรถปีเดียวนะครับ ไม่หมื่นเดียวนะ ใครสนใจนะครับ ติดต่อหาน้องกาฟิลได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ติดต่อมาได้เลยนะครับ สามารถออกรถได้ทุกที่เลยนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกับน้องกาฟิลได้นะครับ ออกได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ บอกเลยว่ารถสภาพอย่างสวยอย่างจ้าบนะครับทุกคน นี่ นะครับ น้องฟิลมีไฟแนนซ์ให้เลือกแบบเยอะมากนะ มีธนาคารหลักๆเลยนะครับ แล้วก็ร้านน้องฟิลนะครับจะมี สาม สาขา จะมีสาขาที่เราอยู่อ่าที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือสาขาสี่แยกตาปานอำเภอเมืองตำบลอ่า มะขามเตี้ยนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งทางไปสนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับ สำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพหนองจอกมินบุรีถนนมิตรไมตรีคูฝั่งเหนือนะครับ นี่มาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับ นี่กระจังหน้าของเขานะครับเป็นสีดำนะครับ สวยๆตัดกับตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับ เป็นออกเทาดำออกเขียวๆนิดๆนะครับ นี่ โลโก้นะครับก็จะเป็นโตโยต้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ นี่สภาพบอกเลยว่าสวยมากนะครับ ตัวไฟของเขาก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ทุกคนนี่ ตัวไฟของเขาก็จะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับ รถรับประกันนะครับว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ รถสวยเกรด เอ แน่นอนนะครับนี่ ก็ตัวรถสีเดิมๆโรงงานนะครับ มาในส่วนของตัวยางกันต่อนะครับ นี่สภาพยางนะครับ คือยางเปลี่ยนมาแล้วใหม่นะยางเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ ทุกคนยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ดอกยางหนาๆใช้งานยาวๆเลยนะครับ นี่ก็ใช้งานวิ่งกันยาวๆเลยปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวขอบนะครับ ขอบของเขาเป็นขอบ สิบหก นะครับ ตอนนี้ขนาดยางอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ นะครับ สภาพสวยนะครับ นี่ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆของโตโยต้าเลยนะ นี่ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมติดด้านข้างนะครับ นี่ ตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับ ฟิล์มติดไม้ใหม่แล้วทุกบานนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ น้ำมันเบนซินนะครับ เลขไมล์หนึ่งหมื่นกิโลนะครับ ตัวรถสวยๆ ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยมา เรามีผลตรวจโครงสร้างรถด้วยนะครับ คนนั่งข้างนะครับ จะมีประตูนั่งข้างนะครับ จะมี smart keyless เรียบร้อย นี่ เปิดมานะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตนะครับ นี่ หัวน็อตจุดแต้มสีนะครับ อยู่เดิมๆโรงงานเลยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น พลาสติกนะครับ นี่ เป็นพลาสติกนะครับแบบนี้เลย นะครับหัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับหัวน็อตเดิมจุดเต็มสีเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับรถสวยมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะครับนี่ เม็ดอาร์ค เดี๋ยวแกดูเม็ดอาร์ค นี่ ตัวเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับนี่ เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับเรียงตัวกันสวยๆเลย ให้ดูได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับเรามีผลตรวจโครงสร้างรถด้วยนะครับมากกว่าสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับ นี่หัวน็อตนะครับเดิมๆมาดูในส่วนของด้านในกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ในส่วนของด้านในนะครับก็คอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยหนัง นี่สีดำตัดด้วยหนังแบบนี้เลยนะครับสภาพบอกเลยว่าสวยมากนะตัวหนังของเขาก็จะเป็นสี เขาเรียกว่าน้ำตาลนะเป็นน้ำตาลน้ำตาลเข้มนะครับเราจะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำด้วยนี่ มีส่วนของที่วางแก้วน้ำด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นเก๊ะหน้ารถนะครับ นี่กระเป๋านะครับแล้วก็อุปกรณ์อุปกรณ์คู่มือนะครับนี่เนี่ยน้องฟิวดูว่า อุปกรณ์คู่มือมีไหม นี่ อ่าอุปกรณ์คู่มือ book service ต่างๆคือมีมาแล้วเรียบร้อยนะนี่ อ่า สวยๆเลยนะครับนี่ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะไม่มีกระจกนะ ของน้องฟิวจะมีสองตัวนะจะมีตัว Smart กับตัวอ่าตัวสปอร์ตนะตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับตัว Smart จะท็อปกว่านะน้องฟิวก็มีนะ นี่ สวยๆเลยนะครับตัวเบาะเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะครับนี่ มาดูด้านหลังต่อ มาดูด้านหลังกันต่อ นี่ น็อตนะครับเดิมนี่ หัวน็อตเดิมนะครับแล้วก็มีปุ่มล็อกเด็กด้วยนะครับคาร์ซีทต่างๆคือมีมาแล้วเรียบร้อยนะ สภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับนี่ พลาสติกแบบนี้เลยนะ หัวน็อตนะครับเดิมนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆนะครับ แมนอาร์ค นี่ แมนอาร์คเดิมๆนี่ แมนอาร์คเดิมโรงงานนะครับเรียงตัวกันสวยๆเลย ภายในของเขากว้างนะทุกคนนี่ ภายในกว้างๆเลยนะครับ นี่น้องฟิวให้ดูกันทุกซอกทุกมุมเลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับน้ำมันเบนซินนะครับ นี่ด้านหลังนะไฟท้ายของเขาบอกเลยว่าสวยมากนะ ไฟท้ายของเขานะครับก็จะเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับก็สภาพโคมไฟสวยๆนะของเขาดีไซน์มาบอกเลยว่าสวยมากนะครับตัว Yaris Ativ ก็จะเป็นโครเมียมนะครับนี่ โลโก้โตโยต้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวรถสีเทาดำนะครับ มาดูด้านหลังนิดหนึ่งนะครับ นี่ ด้านในด้านในของเขาก็ถือว่าเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะ นี่ เก็บของได้เยอะเลยนะครับ กว้างมาก แล้วก็จะมีด้ามจับให้ด้วย นี่ก็เปิดด้ามจับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำยานะ เป็นน้ำยาตัวรถ น้ำยาแล้วก็ปั๊มลม ก็ถือว่าเก็บมาดีนะ แล้วซ้ายขวาก็สามารถใส่รองเท้าใส่ของได้ด้วยนะ ก็กว้างมากนะ ตัวรถ ส่วนตัวหัวน็อตนะ ก็จะเป็นเดิมๆนะครับผม นี่แมทอาร์คเดิมนะ หัวน็อตเดิม นี่ ให้ดูได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะ แผ่นกันความร้อนด้านหลังก็ถือว่าสภาพยังใหม่มากเลยทีเดียวนะ แล้วก็ตัวแผ่นยาง นี่กดไปต้องเป็นรูปเล็บแบบนี้นะ นี่ สวยๆเลย ปี สองพันยี่สิบสี่ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อ นี่ หัวน็อตนะครับ หัวน็อตก็เดิมๆ นี่ หัวน็อตเดิมนะครับ แมทอาร์ค นี่ตัวแมทอาร์คก็เดิมๆ แมทอาร์คก็เดิมๆโรงงาน เดี๋ยวน้องฟิวนั่งให้ดูด้านหลัง นี่ด้านหลังคือระยะหัวเข่าก็ยังห่างเยอะนะ น้องฟิวสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ นี่หัวก็คือไม่คือไม่ติดหัวนี่ แล้วก็ด้านหลังนะก็จะเป็นเบาะผ้า คือเบาะผ้านั่งนิ่มมากนะครับ เป็นเบาะผ้าแล้วก็ตรงกลางมันจะเป็นอ่าเหมือนตัวระบายความร้อนนะ นี่ สภาพสวยๆเลยนะครับ ก็จะมีที่วางโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ ตรงนี้ นี่ สวยๆเลยนะ ใครสนใจ Yaris Ativ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าแนะนำมากๆเลยนะครับ ไปเราไปดูในส่วนของออปชั่นออปชั่นด้านหน้านิดหนึ่งนะครับ นี่ มีจะมีในส่วนของปุ่ม Smart Keyless เรียบร้อยนะครับ มีปุ่ม Smart Keyless เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะ นี่ ก็จะปรับกระจกไฟฟ้านะครับ แมทอาร์คเดิมเป็นยางเดิมนะ หัวน็อตเดิมนะครับ นี่ หัวน็อตเดิมๆเลยนะครับ มาดูแมทอาร์ค นี่ ตัวแมทอาร์คก็เดิมๆโรงงานนะ รถรับประกันโครงสร้างนะครับ รับประกันตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ คนขับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ ไป เราไปดูด้านในนิดนึง นี่เข้ามาด้านในแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำ กุญแจรีโมทของเขาจะอยู่แบบนี้นะ นี่ตัวนี้คือปลดล็อก เออคือนี้ตัวนี้ล็อกนะ ตัวนี้ปลดล็อก พวงมาลัยของเขาเป็น multifunction นะ ซ้ายขวา ตรงนี้ก็เปิดไมค์พูดได้แล้วก็รับสายวางสายเพิ่มเสียง ลดเสียงแล้วก็ เปลี่ยนวิทยุนะครับพวงมาลัยของเขาสี่ก้าน จะดูกลมๆแบบนี้เลยนี่ นะครับ พวงมาลัยสี่ก้านแบบนี้นะครับ ตัวนี้เลขไมล์นะทุกคนเดี๋ยวซูมให้ดู หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบแปดกิโลโอ้โหเลขไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถสภาพสวยเกรด A นะนี่ ก็หน้าจอของเขาเป็นทัชสกรีนนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะนี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่ม push start นะครับ ตัวนี้ก็ช่องแอร์สองจุด แล้วก็ไฟขอทาง นี่ นะครับ ตัวนี้ก็ power outlet หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ นี่ตรงนี้ก็ปุ่มเตือน belt นะครับ แอร์ปรับ auto ได้แล้วก็ปรับแบบ จิ้มได้เลยนะ นี่ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้า ไม่ใช่นะเบรกมือดึง นี่น้ำจับ กระจก แล้วก็จะมีกระจกคนขับด้วยนะครับ อ่าสวยๆนะไฟเปิดได้ปกตินะครับนี่ ใครสนใจนะครับคันนี้นะเจ้า Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์หมื่นเดียวนะครับ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาท ติดต่อน้องฟิวได้เลย ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย